นี้ครูคีโอจะมาให้ 4 วิธีทำเงินจากธุรกิจความรู้นะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยนะคะ หลายคนนะถามครูมาแบบหลังไมค์มาเยอะมากว่าเอาจริงๆเนี่ยธุรกิจความรู้เนี่ยมันเป็นยังไง หลายคนสงสัยว่า พอรู้ว่าเอ๊ะครูมาทำธุรกิจความรู้มาทำธุรกิจอยู่ในแวดวงความรู้ หลายคนอยากรู้ว่าแล้วเงินมันมาจากไหน ถ้ายังเป็นอยู่ในยุคเก่าๆหรือมีความเชื่อเก่าๆหลายคนอาจจะบอกว่า เงินจากการทำออนไลน์เนี่ยน่าจะมาจากสปอนเซอร์หรือว่ามาจากสื่อโฆษณาว่าในความเป็นจริงเนี่ยธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันมีหลายประเภท แล้วคุณจะเห็นว่าในระยะหลังๆมาเนี่ยคุณจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะทำไมแบบว่ามีครูมีอาจารย์หลายคนทำไมมั่งคั่งร่ำรวยได้มาจากการที่ทำออนไลน์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอะยังไม่รู้จริงๆนะคะว่าธุรกิจออนไลน์นี่ทำยังไงหลายคนก็ยังคิดว่า มาจากการขายอะไร มีคนเคยถามครูว่าเอ้ยทำอะไรแล้วครูบอกว่าโอเคเนี่ยก็ทำธุรกิจความรู้ที่เป็นออนไลน์แล้วคำตอบที่ได้มาเขาก็ตอบถามมาว่า แล้วขายอะไร <laughs> ถ้าจริงๆขายอะไรเนี่ยตัวสินค้าจริงๆมันเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้นะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันทำยังไงสินค้าเป็นอะไร แล้วก็ทำเงินได้มาจากอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทำเงินวิธีเขาเรียกว่ารายได้ที่มาจากธุรกิจความรู้เนี่ย มันมีแบบว่าหลากหลายแล้วก็มีหลากหลายวิธีนะแต่วันนี้ครูคีโอจะมาแชร์คร่าวๆก่อน4วิธีนะคะ โดยที่วิธีแรกนะมาจากการที่เราทำ private coaching ใหม่ที่เป็นโลกยุคดิจิตอลเนี่ยเราจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยการ private coaching เนี่ยก็เหมือนกับว่าการให้เขาเรียนรู้การให้ความรู้เขาแต่ว่าเป็นการให้ตัวต่อตัว คุณสามารถที่จะให้คำแนะนำปรึกษาเขาได้ในระยะเวลาที่คุณกำหนดเองส่วนราคาเนี่ยจะเป็นราคาที่คุณตกลงคือเป็นราคาที่คุณพอใจคุณสบายใจคุณอยากได้เท่าไหร่คุณใส่ลงไปและคุณให้อะไรเขาได้บ้างมีคนมาหลักๆอยู่3หลักการนะคะก็คือว่าส่วนมากจะเป็นbusiness coach แล้วก็ life coach แล้วก็ skill coach ส่วน business coach เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจ คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจการเงินเรื่องการหารายได้วิธีทำเงินนี่แหละค่ะซึ่งส่วนใหญ่คนเขาอยากมาปรึกษาว่าจะทำยังไงมันก็มีแบบมีคนหลากหลายประเภทนะบางคนแบบมีเงินเยอะแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเอาเงินไปทำอะไร ใช่ไหมคะหรือว่าบางคนแบบยังไม่มีเงินเลยแต่ว่าอยากรู้ว่าจะหาเงินจะสร้างตัวได้ยังไงเพศของprivate coaching ที่เป็น business coach นะคะ ส่วนอีกถัดมาคือ life coach ในการให้คำปรึกษาประเภทนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกให้คำปรึกษาทางด้านการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตชีวิตครอบครัวถัดมาก็คือเป็นพวก skill coach นะคะพวกนี้คือในเรื่องของพวกทักษะเช่นทักษะอะไรเช่นทักษะในเรื่องของเนี่ยการทำไลฟ์ทักษะในการเรื่องของการตัดต่อทักษะในการ ใช้ Facebook ทักษะในการทำ TikTok ให้ดีในส่วนข้อถัดมาส่วนเรื่องราคาเนี่ยแล้วแต่ความพอใจของคนของตัวผู้สอนของครูของอาจารย์เลยนะคะเราไม่ฟิกเลยว่าตัวเงินจะเป็นเท่าไหร่แต่อย่าลืมนะคะว่า ราคาของตัวนี้เนี่ยราคาของ private coaching เนี่ยจะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงมากกว่าเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเองให้ความสนใจเขา ให้ความสนใจคุณเนี่ยเต็มที่ 100% เลย แล้วก็โฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วคุณสามารถได้เงินจากการทำ private coaching ได้เป็นไปต่อชั่วโมงที่สูงสุด นะคะ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยถ้าคุณอยากรู้คุณต้องแบบเดี๋ยวคงต้องปรึกษากันอีกทีทีหลังจากนี้นะคะ ในส่วนที่2ก็คือเป็นเรื่องของ วิธีทำเงินข้อที่2นะก็คือเป็นเรื่องของ group coaching หรือว่าsmall group coaching พวกนี้ทำยังไงก็คือว่า พวก group coaching เนี่ย เราจะจัดคนมารวมตัวกันประมาณ 4-6 คนโดยที่มีเรานี่แหละเป็นคนให้คำปรึกษาเป็นคนที่โค้ชเรื่องอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณที่เป็นครูเป็นอาจารย์นะสอนเรื่องอะไร เราก็ใช้เรื่องนั้นนั่นแหละค่ะมาเขาเรียกว่ามาทำการโคชชิ่ง ถ้าโดยหลักๆเนี่ยตอนแรกเราจะเป็นคนสอนคนเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนคนเดียวของเราเนี่ยยังไงเนี่ยก็จะเหมือนเอาคนอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 4-6 คนนะกำลังพอดีที่จะสามารถสอนเขาให้ความรู้เขาทำเวิร์กช็อปกับเขาแล้วได้มีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพและก่อเกิดประสิทธิผลดีที่สุด ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็จะถูกลดหลั่นกันไปนะคะก็คือเวลาเราทำเนี่ยเราก็เอสของตัว group coaching หรือว่า small group coaching เนี่ยเรานะคะไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนมาช่วยหรือว่าถ้าเรามีคนมาช่วยก็ได้แต่เอาที่เราสามารถควบคุม manage ได้เองก็คือเอาที่พอดีพอดี 4-6 คนส่วนเรื่องราคาขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณคิดว่าคอสที่คุณ อยากให้เขามาเจอตัวเนี่ย ราคาที่เท่าไหร่เป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดถัดมาคือ seminar หรือว่าสัมมนานั่นเอง ในเรื่องของการสัมมนาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนจำนวนเยอะอาจจะแบบเหมือนประมาณว่า ตั้งแต่20คนขึ้นไป20 30 40จนบางทีไปถึงหลักร้อยหลักพันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถที่จะรับมือกับการสัมมนาจัดสัมมนาครั้งนี้ได้ขนาดไหนนะคะเนี่ยการสัมมนาครั้งหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างใช้พื้นเขาเรียกว่า ค่อนข้างใช้พลังเยอะเพราะไปจะต้องมีแล้วแหละเรื่องของพื้นที่เราจะต้องมีพื้นที่เช่าแล้วใช่ไหมคะและการจัดสัมมนาครั้งหนึ่งส่วนใหญ่นะก็จะไม่ครึ่งวันก็เต็มวันแต่การจัดแต่ละทีเนี่ยส่วนมากก็เป็นการเต็มวันนอกจากสถานที่แล้วเรายังจะต้องมีเรื่องของ อาหารรับรองใช่ไหมคะหรือว่าอาหารกลางวันหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นพวกรับรองเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคนเดียวเราจะไม่สามารถทำได้เราอาจจะต้องมีคนช่วยอาจจะมีอัตราเท่าไหร่ก็คือขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเอ๊ะจำนวนคนถ้า20คนเราอาจจะต้องหาคนมาช่วย สัก 3-4 คน50คนมาช่วยแบบสัก6คน100คนมาช่วยสัก10คนคือก็ลดหลั่นกันไปส่วนการเก็บเงินค่าคอร์สสัมมนาเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าคุณสอนอะไรแล้วก็เนื้อหาที่คุณสอนเนี่ยเป็นเนื้อหาอะไรแล้วก็ราคาเนี่ยส่วนใหญ่นะจะไม่แรงเท่ากับgroup coaching หรือว่า private coaching แน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถให้ความสนใจเขาได้เต็มตัวหรือว่า 100% เพราะว่ามันเป็นการพูดเราอยู่คนเดียวอยู่บนเวทีแต่ว่าเราพูดกับคนจำนวนมาก20 30 50 100คนขึ้นไปนะคะนั่นแปลว่าตัวนี้เนี่ยเราจะเก็บเงินได้น้อยแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างดีลกับคนเยอะตั้งแต่เรื่องสถานที่ นะคะเรื่องอาหารเรื่องเบรก นะคะเรื่องเวลาเรื่องที่จอดรถเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่แล้วถ้าคนเริ่มต้นในการทำธุรกิจความรู้อาจ จะยัง ไม่ไปถึงเรื่องของการสัมมนานะแต่คนที่มีความเชี่ยวชาญทำมาได้แล้วระดับหนึ่งแล้วก็ทำไปได้หลายปีมีทีมงานแล้วการสัมมนาก็เป็นเรื่อง ที่จำเป็นนะคะหรือว่าเป็นเรื่องที่แล้วแต่ความชอบของคนนะเพราะว่าครั้งหนึ่งหนึ่งคุณก็จะได้เหมือนรายได้เยอะได้เช่นกัน ในส่วนสุดท้ายคอร์สออนไลน์หนีไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าด้วยปัจจุบันตัวเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมาเปลี่ยนแปลงวิธีการทำเงิน วิธีการหาเงินของเราแล้วนะคะไลน์เพราะสินค้าของเราก็เป็นสินค้าความรู้นะ อาจจะไม่ใช่แค่คอร์สออนไลน์อย่างเดียวนะ อาจจะเป็นพวกหนังสือเสียง พวก audio book พวก e-book พวกอะไรที่เป็นแบบ video book พวกนี้นะคะ พวกเป็นอะไรที่เป็นดิจิตอลจับต้องไม่ได้ พวกนี้นี่แหละที่สามารถทำเงินได้จากการที่เราทำธุรกิจความรู้นะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งตัวนี้แหละ มันก็สามารถเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเครื่องผลิตเงินให้เราได้เช่นกัน